สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลูกค้าออกมาโพสต์คลิปวีดีโอไรเดอร์มาส่งอาหารช้าก่อนทำโกรธไม่ลงเป็นคลิปไวรัลที่ถูกแชร์ไปทั่วโลกออนไลน์สำหรับผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งที่ได้ออกมาโพสต์คลิปวีดีโอหลังสั่งอาหารจากร้านแห่งหนึ่งก่อนเกือบจะกดยกเลิกเพราะไรเดอร์ใช้เวลาส่งนานสุดท้ายรู้สาเหตุทำเอาโกรธไม่ลงจริงๆโดยเจ้าของคลิปได้อธิบายว่ารอนานครับแต่โกรธไม่ลงขอบคุณที่มาส่งให้นะครับและขอให้พี่โชคดีสู้ๆกับชีวิตนะครับขอบคุณครับในคลิปเราจะเห็นว่าเหตุผลที่ต้องรอนานก็เพราะว่าพี่ไรเดอร์รายนี้ต้องขี่จักรยานคันเก่ามาส่งอาหารซึ่งลูกค้ารายนี้พอเห็นแล้วบอกเลยว่าโกรธไม่ลงแถมจ่ายเงินและยังบอกทิ้งท้ายอีกว่าไม่ต้องทอนก่อนต่างคนต่างขอบคุณซึ่งกันและกันด้วยความน่ารักซึ่งงานนี้ก็มีเหล่าชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายเช่นสายตาพี่เขาคือมุ่งมั่นมากดูดีใจที่ได้มาส่งพี่คนโพสต์ก็ใจดีใจฟูมากคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ายอมใจคนสั่งนะต้องมีความอดทนก่อนถึงจะมาถึงจุดที่เห็นไรเดอร์น่ารักคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเอ็นดูโบกมือบายบายด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก truststoreonline ดอท คอม ขอบคุณค่ะ